ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับกำลังออกจากการไปเก็บหอยโข่งมานะฮะแต่ว่าลุงเด่นมาเจอนี่ครับนี่ครับโอ้ต้นมาต้องเก็บมาต้องกินเหรอ นี่ครับมาต้องหรือกระท่อนปลามันเอานะต่ำเมาะ กระท่อนบ้านกระท่อนมาจากกระท่อนสายพันธุ์ดีไงเป็นสายพันธุ์ในบ้านนอกเขานะครับ เก็บกินกันไปเรื่อยๆครับตามสไตล์ แต่ว่าลุงเด่นจะพามาดูนี่เพิ่นมาเก็บอย่างกันนะครับ เก็บแมงจอนนะครับโอ้เก็บอีปูหรือแมงจอนพ่อคนเยอะมากเลยนะครับ นี่เจ้านาเปิดกำลังเนี่ยไปปีน้องๆเขาเปิดกำลังลกก้าครับ แต่ว่าโรงเรียนไปพอบรรลุเก็บแมงกูดีกว่านะครับนี่ครับ ครับเนี่ยมาถึงก็เจอแล้วในแมงจอนโอ้เยอะจริงๆโอ้เห็นจะเห็นตัวนี้มันมืดย้อนแสงมากเลยครับโอ้มันเข้าหูไปแล้วครับนี่นี่ครับ แมงจอนโอ้นั่นน่ะเยอะเลยเนาะ แมงจอน ป่ากระมีน่ะเนี่ยถ้าเขารูดตัว โอ้นี่นะแมงจอนน่ะ ลุงป่านเก็บยังไงนะลุงป่านเอาข้องใส่อย่างเขาน่ะป่ากะ เนี่ยครับ โอ้เยอะเลย <laughs> ม่วนไปแหมแบบครับเนี่ย โอ้ไปซิบเลยดู เยอะเยอะครับเยอะ เนี่ยครับ กำเนียวเต็มเลยเนี่ย กำเนียวได้เต็มเลยครับนี่ นี่ ตึ๊บ เยอะเยอะเลย นักขนาด นักขนาดครับแมงจอนะ โอ้ครับ นี่ โอ้ โอ้ มาทางมา ทางมานะเลย ทีมงานเอากำลังขัน ลงเก็บหอยขันมายอมลงมามาหอยมาทักขนาดนี้ ครับ เป็นฝูงนะครับโอ้ ใจนี่ครับแป๊บเดียวเต็มมือโรงเรียนเลยเนี่ยทอดอร่อยมากครับ ครับ คั่วนี่ยังอร่อยแล้วเนี่ย เยอะจนแบบ ครับครับครับ โอ้แค่เอาเครื่องตั้งมาตั้งคงจะสุดยอดครับเนี่ยฮะดู สุดยอดเลย เดี๋ยวรอถังแป๊บนึงก่อน
โอ้แซ่บแล้วโอ้โห
ไหนแล้วเดี๋ยวขอพ่อจิ้มแล้วครับ
อาหารสุดโปรดเลยโอ้เยอะแยะเลย
โอ้ธรรมดาครับนี่ครับ เก็บเลยเก็บเลย <laughs> สุดยอด บ่มีป่าเนาะแต่บ่มีป่าเนาะ บ้านเฮาครับวิถีชีวิตบ้านทุ่งของแต้นี่นะ มีไม่สางก็ไม่สางก็จะเอาไม่สางไม่อย่างเขาเผาปลาเอ้ปลาปลา มีก็ ไม่สางไงนะครับ ครับ นะเก็บเอาเก็บเอาครับ ยังมันกันเหมือนกัน สุดยอดครับม่วนกันขนาด สุดยอดเลยภาพนี้ครับ อันนี้ชีวิตบ้านทุ่งของแท้เลย จริงๆวันหลังต้องเอาเครื่องตั้งมาลองดูครับถ้ามีเครื่องตั้งนี่มันจะสุดยอดเลยครับ เนี่ยโอ้ <laughs> ถ้าได้เก็บแล้วหนีมาออกมันม่วนดิ เคยก็รถมานักอ่ะ เนี่ยมันออกมาเรื่อยๆ โอ้ปุ๊บปุ๊บ แป๊บเดียวอันเนี้ย ครับแป๊บเดียวเอง ถ้ามันนี่มันกับปอเก็บอยู่มันเยอะเว้ย <laughs> น่าขนาดนี้เหรอ อ๋อทำไมแรงมาเนาะเป็นกับแค่ไหม <laughs> สุดยอดครับ นี่ไง ก่อนมาแล้วครับโอ้บ่าวแบงเอาได้ได้กี่ตัวแบง นี่ <laughs> ไปเลยครับ สุดยอดเลยครับเยอะจริงๆเลยเดี๋ยวต้องให้ดูผลงานนะครับยาวกันไปเรื่อยๆครับ ยอดนะครับนี่ครับโอ้โห อันนี้แค่เจ้าเดียวนะมีอีก3-4 เจ้าอยู่ในถังนะครับ ยังเพียบเลย ไม่จ้อนกะ
นี่ของลุงเด่นครับ
ไหน
ของลุงเด่นนะครับ
ของเขามากำเดียวเนาะนี่คั่วกินมาคั่วกินนี่กะนะครับ
ก๊อกละตัวครับ
ก๊อกละตัว <laughs> สุดยอดนะแม่ง สุดยอดเลยครับ นี่ไปเดี๋ยวไปดูไอ้พวกแหมเต็มทุกอันนะครับแล้วก็มีนี่มันตรงเนี่ยที่ยังมาได้ เพื่อเท่ากับเตือกนะเนาะยังไม่ได้ปั่นนะครับถ้าปั่นเนี่ยมันจะสุดยอดกว่านี้ครับ แต่ว่าอากาศก็ร้อนสุดๆเหมือนกันครับ ครับผมครับนี่ครับได้มานะครับ อันนี้เก็บแค่แป๊บเดียวนะครับ แมงจอนหรือแมงกระชอนเนี่ยครับแมงจีซอนเนี่ยครับ เดี๋ยวจะคั่วแล้วเนอะครับนี่ นะครับตักออกมาให้มันเสด็จน้ำล้างเสร็จแล้วก็ลวกแป๊บนึงแล้วก็เอาไปคั่วหรือเอาไปทอดครับใส่เกลือนะ แหล่งมันเป็นแหล่งที่มาของโปรตีนอย่างดีเลยครับนี่ครับ ถ้าเป็นแบกิ้วเห็นนี่ก็โอ้สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ โอ้แกเก็บที่ชาวบ้านมันเก็บแป๊บเดียวเองได้เป็นกระมังกระมังนะครับนี่ครับ นี่ครับมีแต่ไข่นะ แหล่งโปรตีนอย่างดีนะครับ ใช้เวลาเก็บออกแป๊บนี่ครับ ครับนี่ครับ ถ้าจะให้มันอันนี้ก็ต้องเอาไปลวกน้ำร้อนแป๊บนึงลวกมาแล้วพอมัน นอกพอมันชอกพอมันตายนะครับแล้วก็เอามาทอดนะนี่ครับแมงจีชอนเอา นี่ครับตั้งน้ำเดือดแล้วก็เอาไปลวกแป๊บนึงครับโรงเรียนของผมให้ดูกระบวนการเอาไปลวกนะครับนี่ครับ ครับผมนี่ครับบรรยากาศบ้านทุ่งแต่เลยเนี่ยเอาลวกเสร็จแล้วเขาก็ตั้งกระทะ นิดหน่อยลงไปคั่วนะครับ แป๊บเดียวมันกรอบนะแล้วก็โรยด้วยเกลือป่นแค่นั้นนะครับ กินกับข้าวก็ได้กินเป็นกับแกล้มก็อร่อยกินเล่นๆนี่ก็ได้ครับอร่อยมากเลย ครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับฝนหายยุดนะครับนี่ครับ มากินข้าวอยู่เถียงนานะครับบรรยากาศนี่ครับ <laughs> บรรยากาศครับมาครับ มาดูแมงทอดเขา นี่ครับ พอมาที่ถูกกระทายกันแน่แล้วโอเคนะครับ นี่ครับ <laughs> มาแล้วแมงจอนเขา นะครับ คือ ต้องทอดมันจนกรอบๆนะครับ หรือว่าถ้าว่ามีน้ำมันต้องก็ คั่วกับแล้วก็โรยด้วยเกลือนี่ก็สุดยอดนะครับ ที่จริงถ้าผมหัวมันมีเยอะขนาดนี้นะเอาเครื่องตั้งผมมีเสียงตั้งแมงจอนครับ คั่วฮ้อนๆแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเท่านี้ครับ เกลือป่นแต่ว่ามันแบบป่นมันโยมน้ำเจอฝนนะครับ คุกๆไปหนึ่ง มันก็จะออกมันๆเค็มๆนะไปกินเป็นกับข้าวก็ได้เลยครับหรือว่าจะกินก็เป็นกับแก้มก็ได้เดี๋ยวเรียนชิมมาดู ติดข้าว ถ้าสมมติเรามาอยู่ป่ามาอยู่เขาก็ต้องมีข้าวมาครับ ข้าวกับ จำไปเลย ครับโอ้ย ครับมันงามแบบนี้ โอเคนะกินได้ครับ มันนี่เฮ้ย มันแล้วก็หอมอ่ะ เป็นมาเลยเนาะ คั่วด้วยเกลือนะครับ จับเลย ครับ โฟกัสมันอาจจะมืดหน่อยนะเพราะมันเป็นต้องใกล้ลำมันปอนะครับ
มืด
จะมืดพ่อจานมะขาว เอากล้องส่องทางไก่มาเดี๋ยวตามต่อไป หาเจอหางมันได้กินตอมแต่หากมันมากครับ มันมาเค็มๆ จิ้มเกลือหน่อยนึง สุดยอดครับในบรรยากาศบ้านทุ่งเดี๋ยวมีแฮมหลายเมนู อันแป๊บนึงที่พาไปดูครับ บรรยากาศมันเข้ากินไปเรื่อยๆเนี่ยแบ่งนี้จะเนี่ยของตอนนะเดี๋ยวโรงเรียนจะ ส้มตำตำปลานะนี่ครับ ย่างปลาดุกอะ ย่างปลาดุกแล้วก็เขามีปูนาเขามีเมนูหลายเมนูครับมีปูนามีปลาช่อน นะแล้วก็ส้มตำก็มีครับส้มตำกระถินส้มตำปลามีหอย
ตัวนี้ชุดนี้ไอ้ได้แต่ว่า ที่เราเป็นนะคะ
มีหอยมีหอยตัวแล้วก็มีหอยเชอรี่ตำปลานะเอาคนของเรามาเลยมาดูครับ ตำปลามีหอยเชอรี่มีก้อยหอยโข่งครับต้องรอติดตามนะครับคลิปต่อไปมี จังหกเลยล่ะ ครับ เอาโคกเอาสับปะรดเอานี่มาหอย โข่งมาผักบุ้งมาครับ ตำปลากันนี่ครับ อย่างแซ่บเลยอ่ะยังไงรอติดตามคลิปต่อไปนะครับแมงกะชอนสุดยอดบรรยากาศเราครับ ไป ตำแตงตำทั่วกินครับ บรรยากาศบ้านทุ่งครับโอ้ยสวย ครับสุดยอดแต่เลยบรรยากาศครับเฉพาะมาเที่ยวเฉพาะวันหยุดนะครับนี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับวิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด Subscribe ครับนี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่นทุกครั้งที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับเราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับพอกดนี่เสร็จ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดรับแจ้งเตือนนะครับพอผมเอาคลิปลงเสร็จ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ